กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานรอบ 1 ปี ประจำปี 2567 เพื่อกรุณาทราบ โดยมีหัวข้อการบรรยายตามจอภาพครับ การปฏิบัติงานของกองกำลัง Surasak Montri ปฏิบัติตามพันธกิจ 5 ประการ โดยมีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละพันธกิจ ดังนี้ พันธกิจที่ 1 การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน การขับเคลื่อนงานด้านการข่าว หน่วยมุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าว ด้วยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเป็นประจำทุกเดือน ติดตามประเมินภัยคุกคาม รวบรวมข้อมูลเป้าหมายบุคคล และกำหนดพื้นที่เพ่งเล็ง ที่ผ่านมาได้มีการจัดการประชุมรวมจำนวน 47 ครั้ง จัดการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมต้านยาเสพติดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวกลุ่มขบวนการเครือข่ายกระทำผิดกฎหมายพื้นที่ชายแดน รวมจำนวน 8 ครั้ง ได้ข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิดจำนวนทั้งสิ้น 70 เครือข่าย พร้อมทั้งผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ได้เดินทางไปประสานงานในพื้นที่กับกองกำลังข้างเคียงทั้งสองหน่วย เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารร่วมกัน ส่งผลให้งานด้านการข่าวและยุทธการมีประสิทธิภาพมากขึ้น จนสามารถขยายผลการจับกุมที่เชื่อมโยงไปยังพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ได้จำนวน 1 เครือข่าย ผลสัมฤทธิ์การเตรียมสนามรบด้านการข่าว หน่วยได้วางแผนใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและยุทโธปกรณ์พิเศษประเภทต่างๆ มาใช้งาน ส่งผลให้มีการรายงานข่าวสารความเคลื่อนไหวตามพระราชบัญญัติต่างๆ จำนวน 968 ข่าว เป็นข่าวสารที่นำไปสู่การจับกุมจำนวน 88 ข่าว การติดตามและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ในห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้รับรายงานการละเมิดข้อตกลงของราษฎรลาวจำนวน 5 ครั้งใน 4 พื้นที่ ปัจจุบันได้ประสานจังหวัดและอำเภอประท้วงแล้วทุกพื้นที่ เพื่อแสดงความไม่ยอมรับในการกระทำการใดๆ ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อเส้นเขตแดน รวมทั้งเก็บรวบรวมหนังสือประท้วงเป็นฐานข้อมูล และรายงานหน่วยเหนือได้รับทราบ เพื่อเป็นประเด็นนำเสนอไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไป รวมทั้งในห้วงที่ผ่านมา มีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับในพื้นที่ชายแดนจำนวน 12 ครั้งใน 2 พื้นที่ โดยคาดว่าเป็นของกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติด หรืออาจเป็นของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายต่างๆ ที่ใช้ในการตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดน ได้มีการพัฒนาระบบเฝ้าตรวจชายแดน ให้สามารถเฝ้าตรวจพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการออมกำลัง พร้อมทั้งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โดยได้แบ่งมอบยุทโธปกรณ์พิเศษ และเครื่องมือเฝ้าตรวจชายแดนที่ได้รับจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและกองทัพไทย รวมถึงเครื่องมือเฝ้าตรวจที่ทันสมัยของหน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ 21 เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้การปฏิบัติภารกิจของกำลังพลเกิดความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น ต่อเรื่องดังกล่าว หน่วยได้จัดการฝึกอบรม Unit School ให้กับกำลังพลในการใช้งานเครื่องมือเฝ้าตรวจ พร้อมทั้งจัดทำแผนการใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจในพื้นที่เพ่งเล็งต่างๆ ส่งผลให้สามารถใช้โดรนตรวจพบยาเสพติดบริเวณริมแม่น้ำโขง และหน่วยได้ดำเนินการของบประมาณในการจัดหาเครื่องมือเฝ้าตรวจเพิ่มเติมจากกองทุน ปปส. และกสทช.จำนวน 4 รายการ ซึ่งจากสถิติการปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าตรวจชายแดน ชี้ให้เห็นว่าทุกหน่วยสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่อง โดยมีสถิติการเฝ้าตรวจพื้นที่ 34,286 ครั้ง การจัดตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจ 25,557 ครั้ง การลาดตระเวน 34,206 ครั้ง การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือน มีการพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการและภาคประชาชน ดำเนินการรวม 9,644 ครั้ง นำไปสู่การจัดตั้งเครือข่ายมวลชนอาสาสมัครกิจการพลเรือนได้จำนวน 698 คน สามารถจัดทำฐานข้อมูลบัญชีทรัพยากรพลเรือนให้เป็นปัจจุบันจำนวน 5 ชุด พันธกิจที่ 2 การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การปรับปรุงและพัฒนาแผนเผชิญเหตุ โดยหน่วยมีแผนเผชิญเหตุ 17 แผน ปัจจุบันได้ดำเนินการปรับปรุงแล้วจำนวน 3 แผน และดำเนินการฝึกแล้วจำนวน 2 แผน คือแผนราชสีห์ 5 พื้นที่ดอนชม และแผนนาคา 4 พื้นที่ดอนโคราช พร้อมทั้งได้ซักซ้อมแผนอพยพประชาชน โดยดำเนินการฝึกซักซ้อมการปฏิบัติบนภูมิเทศจำลอง และการฝึกจำลองสถานการณ์ มีส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมการฝึกจำนวน 500 คน ดำรงการฝึกจัดตั้งจัดระบบและควบคุมการใช้กำลังประชาชน และพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชน ประกอบด้วย การประสานการปฏิบัติกับอาสาสมัครกิจการพลเรือน และส่วนราชการในพื้นที่ การเสริมสร้างเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคม การเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดน ในกิจกรรมรวมพลังประชาชน การบูรณาการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพกำลังประชาชนในพื้นที่ชายแดน จัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในระดับตำบลจำนวน 69 แผน พร้อมทั้งขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผน โดยปัญหาที่พบส่วนใหญ่จะมีเฉพาะผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นวัยกลางคนและผู้สูงอายุทำให้การขับเคลื่อนตามแผนมีอุปสรรคไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยา จัดกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง 5 จังหวัดชายแดน เพื่อเป็นเครื่องมือและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการเผยแพร่ข่าวสาร รวมถึงประสานขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานของหน่วย ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งสื่อหลักและสื่อท้องถิ่น ผลการดำเนินการสามารถจัดทำทำเนียบสื่อมวลชนในพื้นที่ชายแดน มีสื่อมวลชนร่วม 75 ราย พันธกิจที่ 3 การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน หน่วยได้จัดการประชุมหารือ ป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบดูดทราย การลักลอบนำเข้าสินค้านอกทางอนุมัติตลอดจน การป้องกันและแก้ไขปัญหาเส้นเขตแดนตามลำแม่น้ำโขงในพื้นที่รับผิดชอบ โดยได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติ กระทรวงการต่างประเทศ จังหวัด ตำรวจภูธร ศุลกากร สำนักงานที่ดิน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยในที่ประชุมร่วมมีแนวทางแก้ไขปัญหาที่สำคัญในแต่ละประเด็นประกอบด้วย การแก้ไขปัญหาดูดทราย กองกำลัง Surasak Montri ขอให้จังหวัดพิจารณาบรรจุและแต่งตั้งกองกำลัง Surasak Montri เข้าเป็นคณะกรรมการพิจารณาดูดทรายประจำจังหวัดเพื่อร่วมให้ข้อคิดเห็นในการขออนุญาตของผู้ประกอบการ โดยในห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้บูรณาการกำลังร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนม ร่วมกันจับกุมตรวจยึดเรือดูดทรายจำนวน 5 ลำพร้อมลูกเรือในพื้นที่ตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม ซึ่งจุดจับกุมอยู่ในอาณาเขตของราชอาณาจักรไทย ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรธาตุพนมได้ส่งสำนวนไปยังอัยการจังหวัดนครพนมและอัยการจังหวัดนครพนมได้สั่งฟ้องแล้ว การลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าหลบเลี่ยงภาษี หน่วยร่วมกับกระทรวงเกษตร ซึ่งจัดชุดพญานาคราชในการสกัดกั้นการนำสินค้าเกษตร สินค้าหนีภาษี และยาเสพติดที่ลักลอบเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบ จนนำไปสู่การตรวจยึดจับกุมเรือบรรทุกสินค้าลักลอบนำเข้ากระเทียม และควบคุมพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแก้ไขปัญหาเกาะดอนและเส้นเขตแดน โดยได้สร้างความเข้าใจชี้แจงให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับจังหวัดและอำเภอในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนทางการค้า โดยเฉพาะพื้นที่จุดผ่อนปรนทางการค้าอำเภอธาตุพนมที่มีปัญหาความขัดแย้งและการเรียกรับผลประโยชน์ หน่วยได้เข้าแก้ไขปัญหาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดเจ้าหน้าที่เข้าติดตามอย่างใกล้ชิด สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที และได้มีการทบทวนบทเรียนหลังการปฏิบัติเพื่อนำไปวางแผนการปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือตามลำแม่น้ำโขงด้วยการขึ้นควบคุมทางทะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคงเพื่อให้สามารถตรวจสอบและควบคุมได้ในพื้นที่ชายแดน จากสถานการณ์ภัยคุกคามที่สำคัญตามห้วงเวลา หน่วยได้ดำเนินการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีจำนวน 7 ครั้งในพื้นที่เป้าหมายจำนวน 11 อำเภอชายแดน เข้าควบคุมอำนวยการในพื้นที่ ส่งผลให้สามารถบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สรุปผลการตรวจยึดจับกุมตามพระราชบัญญัติต่างๆที่สำคัญดังนี้ การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติยาเสพติด สามารถจับกุมในพื้นที่ตามแนวชายแดนจำนวน 703 ครั้ง ผู้กระทำผิดจำนวน 832 ราย ของกลางยาบ้า 61,912,602 เม็ด เฮโรอีน 58.85 กิโลกรัม ไอซ์ 2,901 กิโลกรัม และตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วน 3 เดือน หน่วยได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและหน่วยเหนืออย่างจริงจัง หน่วยจึงได้จัดทำแผนปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนของกองกำลัง Surasak Montri โดยผู้บังคับบัญชาได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อชี้แจงแผนการปฏิบัติให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้ง 5 จังหวัดได้รับทราบ ซึ่งหน่วยงานของแต่ละจังหวัดได้มีความเข้าใจแผนและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง โดยผลการปฏิบัติตามแผนปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนกองกำลัง Surasak Montri ในการบังคับใช้กฎหมายปิดล้อมตรวจค้นหน่วยได้กำหนดเป้าหมายจำนวน 276 ครั้ง ซึ่งตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนจนถึงปัจจุบัน สามารถดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นไปแล้วจำนวน 345 ครั้ง คิดเป็นร้อยละ 125 บรรลุตามแผนที่ตั้งไว้ โดยมุ่งเน้นในพื้นที่เป้าหมายคือพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดน ซึ่งปัจจุบันดำเนินการไปแล้ว 81 หมู่บ้าน และหมู่บ้านตอนในตามภาพข่าวที่ปรากฏจำนวน 245 หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น 326 หมู่บ้าน จากการบังคับใช้กฎหมายปิดล้อมตรวจค้นจำนวน 345 ครั้ง สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้จำนวน 415 ราย ของกลางยาบ้า 1,447,196 เม็ด และไอซ์ 494 กิโลกรัม มีการสกัดกั้นตรวจยึดจับกุมในพื้นที่ตามแนวชายแดนจำนวน 78 ครั้ง ผู้กระทำผิด 88 ราย ของกลางยาบ้า 25,586,910 เม็ด ไอซ์ 920 กิโลกรัม และเฮโรอีน 4.584 กิโลกรัม โดยมีการตรวจยึดจับกุมยาเสพติดรายสำคัญในห้วงที่ผ่านมา มีการตรวจยึดจับกุมของกลางยาบ้าหลัก 1 ล้านเม็ดขึ้นไปจำนวน 8 ครั้ง และมีการจับกุมในพื้นที่ตอนในที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดน สามารถจับกุมได้จำนวน 17 ครั้ง ผู้กระทำผิด 30 ราย พร้อมของกลางยาบ้า 29,674,025 เม็ด ไอซ์ 2,099 กิโลกรัม ยาอี 2,000 เม็ด นอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ สนับสนุนการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล จัดประชุมชี้แจงนโยบายให้กับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน รับทราบวิธีการและผลลัพธ์ที่ต้องการ ขณะเดียวกันได้จัดคณะผู้บังคับบัญชาเข้าหารือร่วมกับส่วนราชการของจังหวัด และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่รับทราบแนวทางการประชาสัมพันธ์ พร้อมจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว เอกสารใบปลิว สปอตวิทยุสำหรับออกอากาศ โดยให้กองบังคับการควบคุมอำนวยการปฏิบัติชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนเข้าประชาสัมพันธ์ในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย รวมจำนวน 683 หมู่บ้าน ในขั้นการประเมินผลได้จัดผู้บังคับบัญชาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าสังเกตการประเมินความพึงพอใจของประชาชน และเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมสังเกตการณ์ให้ทราบถึงการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมของหน่วย โดยภาพรวมประชาชนมีความเชื่อมั่น รับทราบนโยบายของรัฐบาล ทราบช่องทางการแจ้งข่าวสาร พร้อมทั้งให้ความร่วมมือ การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติศุลกากร จับกุมจำนวน 70 ครั้ง ผู้กระทำผิด 27 ราย ตรวจยึดของกลางจำนวน 34 ราย การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง จับกุมจำนวน 72 ครั้ง ผู้กระทำผิด 180 ราย ส่วนใหญ่เป็นชาวลาว ที่ต้องการเข้าไปทำงานในพื้นที่ตอนในของไทย การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติป่าไม้ จับกุมจำนวน 15 ครั้ง ผู้กระทำผิด 7 ราย ของกลาง 3 รายการ การจับกุมการกระทำผิดการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ข้ามแดน จับกุมจำนวน 35 ครั้ง ผู้กระทำผิด 6 ราย ของกลางรถยนต์จำนวน 14 คัน และรถจักรยานยนต์จำนวน 55 คัน โดยเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา ต้องการให้สามารถติดตามและนำส่งรถที่ถูกโจรกรรมกลับคืนให้กับผู้เสียหายได้จำนวน 16 ราย เป็นรถยนต์จำนวน 5 คัน รถจักรยานยนต์จำนวน 11 คัน โดยเจ้าของรถมีความซาบซึ้งและขอบคุณหน่วยเป็นอย่างมาก การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุน จับกุมจำนวน 42 ครั้ง ผู้กระทำผิด 50 ราย ตรวจยึดของกลาง 4 รายการ การจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า จับกุมจำนวน 6 ครั้ง ผู้กระทำผิด 2 ราย ตรวจยึดของกลางจำนวน 14 รายการ หน่วยดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านแกนหลักและชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบตามแผนงาน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประกอบด้วย จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพื่อจัดทำ IPBN ด้านยาเสพติดในพื้นที่ การฝึกอบรมราษฎรอาสาป้องกันภัยยาเสพติด จัดตั้งเป็นแหล่งข่าวประชาชนจำนวน 1,008 คน นำมาซึ่งการให้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจำนวน 82 ข่าวนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิด 22 คดี การจัดกิจกรรมฝึกอบรมเยาวชน Smart Hero เพื่อลดอบายมุขในชุมชน ส่งผลให้เยาวชนมีส่วนร่วม เป็นแกนนำเยาวชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนที่เสพยาเสพติดสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลของรัฐจำนวน 23 ราย พันธกิจที่ 4 การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองระดับสามารถขับเคลื่อนการปฏิบัติสรุปได้ดังนี้ การพบปะแบบเป็นทางการของผู้บังคับบัญชาจำนวน 6 ครั้ง การพบปะหัวหน้ากองบัญชาการทหารแขวง ในนามชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวดำเนินการแล้ว 10 ครั้งนำไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน จนสามารถจัดกิจกรรมร่วมกันที่สำคัญ ดังนี้ การประชุมเตรียมการสำหรับการลาดตระเวนร่วมทางบกและทางน้ำจำนวน 3 ครั้ง จัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวจำนวน 1 ครั้ง จัดแข่งกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ร่วมกับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวจำนวน 4 ครั้ง จัดโครงการสร้างความสัมพันธ์จำนวน 8 ครั้ง ด้านการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจำนวน 3 ครั้ง ด้านให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกจำนวน 3 ครั้ง การพบปะในโอกาสต่างๆจำนวน 7 ครั้ง การแลกเปลี่ยนศึกษาดูงานจำนวน 2 ครั้ง การดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน โดยแบ่งมอบการดำเนินการให้กับกองบังคับการควบคุมทั้ง 3 หน่วยเป็นส่วนขับเคลื่อนดำเนินการครบทั้ง 5 พื้นที่หมู่บ้านคู่ขนานใน 5 จังหวัดชายแดน ผลลัพธ์ที่ได้กลุ่มเป้าหมายทั้งประชาชนและส่วนราชการของไทยและสปป.ลาวได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกัน ลดความระหวาดระแวง และสร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาความมั่นคงนำไปสู่การสนับสนุนงานด้านยุทธการและการข่าวในพื้นที่ พันธกิจที่ 5 การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน หน่วยข่าวกรองทางทหารของกองกำลัง Surasak Montri ทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาวอย่างต่อเนื่องจำนวน 45 ข่าว เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับปรับปรุงทำเนียบกำลังรบของฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งทำการติดตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศจำนวน 985 ข่าว และลาดตระเวนทางน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการตรวจสอบเกาะดอนในพื้นที่รับผิดชอบ การปฏิบัติงานที่สำคัญอื่นๆ การดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มุ่งเน้นให้ดำรงการสืบสานกิจกรรมตามพระราชประสงค์ รักษาและต่อยอดงานด้านหัตถศิลป์ที่ต้องการให้ราษฎรในชุมชนมีอาชีพเสริมและมีรายได้ อนุรักษ์ฟื้นฟูขยายผลสู่ชุมชน ตามกรอบกลยุทธ์ 9 ด้าน ที่กองศิลปาชีพกำหนด ที่สำคัญคือการบริหารและการอำนวยการ โดยการตรวจเยี่ยมติดตามขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นจำนวน 47 ครั้ง การพัฒนาศักยภาพ จัดครูศิลปาชีพ เข้าฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพให้กับสมาชิก ราษฎร และเยาวชนที่มีความสนใจ เพื่อเพิ่มทักษะฝีมือ และถ่ายทอดองค์ความรู้งานหัตถศิลป์ไทย สู่คนรุ่นหลังได้สืบสานต่อยอดจำนวน 29 ครั้ง กิจกรรม Surasak Montri อาร์มี่รัน 2024 วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่ 1 มีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้คงเหลือไปจัดหาอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬา ให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนที่ขาดแคลน ผลลัพธ์จากกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเครือข่ายภาคประชาชน ให้การสนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรม ทำให้มียอดผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งมากกว่า 900 คน ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญ หน่วยงานและภาคประชาชนมีความประทับใจ และอยากให้มีการจัดกิจกรรมอีกในปีต่อๆ ไป ก่อให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายกิจการพลเรือน และสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ต่อเนื่องจากกิจกรรม ได้จัดหาอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนชายแดน ที่สำคัญคือ ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ได้ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรม ณ โรงเรียนบ้านคกงิ้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย กิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการจำนวน 14 ครั้ง มีสิ่งของที่นำไปจัดกิจกรรมจำนวน 6 รายการ ประกอบด้วย ผ้าห่มกันหนาว ถุงยังชีพ อุปกรณ์กีฬา ถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ทุนการศึกษา และไม้เท้า ผลลัพธ์จากกิจกรรมทำให้ส่วนราชการ ประชาชน และนักเรียนในพื้นที่มีความประทับใจ ซึ่งในระยะยาว หน่วยจะยังคงดำรงความสัมพันธ์และพัฒนาให้เป็นเครือข่ายมวลชน ที่พร้อมสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยต่อไป การขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองกำลัง Surasak Montri ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์ม รวม 6,287 ครั้ง มีผู้ติดตามจำนวน 40,363 คน เปรียบเทียบกับปี 2566 เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 1.86 นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสัมพันธ์กับทีมโฆษกกองทัพบก ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก และสื่อมวลชนในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของหน่วย ส่งผลให้มีผลการประชาสัมพันธ์สรุปได้ดังนี้ สื่อประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกนำผลงานของหน่วยไปประชาสัมพันธ์จำนวน 209 ข่าว ที่สำคัญได้แก่เพจเฟซบุ๊กกองทัพบก Royal Thai Army สื่อโทรทัศน์ช่อง 5 จอ LED และวารสารข่าวทหารบก สื่อประชาสัมพันธ์ของพลเรือนนำผลงานของหน่วยไปประชาสัมพันธ์จำนวน 258 ข่าว ทั้งนี้ สื่อที่มีผู้ติดตามและพัฒนาอย่างเห็นชัดเจน คือการประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ปัจจุบันมีผู้ติดตามจำนวน 2,451 คน ยอดผู้เข้าชมสะสม 600,699 ครั้ง การตรวจเยี่ยมของผู้บังคับบัญชาในห้วงที่ผ่านมา หน่วยรับการตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในสนาม จากผู้บังคับบัญชาในพื้นที่รับผิดชอบ รวมทั้งการตรวจติดตามการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนจำนวน 42 ครั้ง รายละเอียดตามภาพฉาย ประกอบด้วยองคมนตรี นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 และผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri การดำเนินการด้านธุรการกำลังพลและส่งกำลังบำรุง ด้านธุรการกำลังพล มีการดำเนินการที่สำคัญ ดังนี้ มอบเงินช่วยเหลือให้กับกำลังพลและครอบครัวที่เสียชีวิตเจ็บป่วย และคลอดบุตร รวมจำนวน 26 ราย พร้อมทั้งได้จัดทำประกันชีวิตให้กับกำลังพลที่ออกปฏิบัติราชการสนาม โดยกำลังพลได้รับสวัสดิการครบถ้วนทุกนาย ในห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้จัดผู้บังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการเดินทางตรวจติดตามการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตกำลังพล ทั้งในด้านสิทธิสวัสดิการ ด้านที่พักอาศัย และประสิทธิภาพหน่วยทหารในด้านต่างๆ หน่วยระดับกองบังคับการควบคุม และหน่วยระดับกองร้อย เพื่อติดตามความคืบหน้า และให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาหน่วยต่อไป ดำเนินการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมวงศานุวงศ์และร่วมกิจกรรมทำบุญเนื่องในวันสำคัญต่างๆ กระทำพิธีประดับเครื่องหมายยศกำลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้น เพื่อให้กำลังพลเกิดความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน ด้านส่งกำลังบำรุง ในห้วงปีงบประมาณ 2567 ได้ดำเนินการเบิกรับสิ่งอุปกรณ์จากหน่วยเหนือ เพื่อทำการแจกจ่ายสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับหน่วย ดังนี้ สายขนส่ง เบิกรับรถยนต์บรรทุกปกติขนาดเล็กจำนวน 3 คัน สายสื่อสารจำนวน 6 รายการ พร้อมดำเนินการแจกจ่ายสิ่งอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์พิเศษให้กับหน่วยในอัตราและหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการจำนวน 26 รายการ ทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ได้จัดตั้งคณะกรรมการสำรวจและตรวจสอบสิ่งอุปกรณ์ที่ได้ดำเนินการแจกจ่ายให้กับหน่วยในอัตราและหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ และดำเนินการส่งซ่อมสปที่ชำรุดจำนวน 4 สาย การพัฒนาและปรับปรุงหน่วย ผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri มีความมุ่งมั่นที่จะทำการพัฒนาและปรับปรุงหน่วยให้มีความทันสมัย และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่กำลังพล โดยในห้วงที่ผ่านมามีการพัฒนาปรับปรุงหน่วยที่สำคัญ ดังนี้ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยเหนือ ดังนี้ ปรับปรุงอาคารที่พักกำลังพลตึกตัว L ทำให้กำลังพลที่พักอาศัยในอาคารดังกล่าว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อเติมอาคารบริเวณด้านหลังกองบัญชาการกองกำลัง Surasak Montri เพื่อให้เป็นที่รับประทานอาหารของกำลังพล ติดตั้งเครื่องปรับอากาศบริเวณอาคารห้องอบรม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 เพื่อใช้รองรับการประชุมและการอบรมของกำลังพล ใช้งบประมาณของหน่วย และขอรับการสนับสนุนจากภาคประชาชน ดังนี้ ก่อสร้างร้านกาแฟแม่ขลา เพื่อเป็นสวัสดิการของหน่วย นำกำไรที่ได้จากการประกอบการมาจัดเป็นสวัสดิการต่างๆ ให้กับกำลังพล โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานเปิดร้านกาแฟ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางเข้า สวนหย่อมด้านหน้ากองบัญชาการ สวนหย่อมที่พักผู้บังคับบัญชา พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างไหล่ทาง เพื่อทำให้เกิดความสวยงาม และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่กำลังพลในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านหน้ากองบัญชาการกองกำลัง Surasak Montri โดยติดตั้งไม้ระแนงบังตา และป้ายคำขวัญกองทัพบก ดำเนินการย้ายรูปหล่อจอมพลเจ้าพระยา Surasak Montri มาไว้ให้กำลังพลได้สักการะบริเวณห้องโถงทางเข้ากองบัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ดำเนินการจัดทำห้องเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารราบที่ 3 กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานรอบ 1 ปี ประจำปี 2567 เพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ